สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดขึ้นในปี 2016 ที่เมืองยอร์กตัน ประเทศแคนาดา ผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ มิเคลา บาลี มิเคลาเธอเกิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1999 เธอเกิดและโตที่ประเทศแคนาดา ในขณะนั้นเธอมีอายุ 16 ปี เธอมีน้องสองคน พ่อแม่ของเธอได้เลิกลากันตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กๆ เธอและน้องๆอยู่ในความดูแลของผู้เป็นแม่ หลังจากนั้นแม่ของเธอก็ได้แต่งงานใหม่ ครอบครัวของพวกเขาอาศัยอยู่ที่เมืองยอร์กตัน ที่นี่จะมีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ 16,000 กว่าคน แม่ของเธอบอกว่ามิเคลาเป็นเด็กสาวที่ไม่ชอบออกไปข้างนอก เธอไม่ชอบออกไปงานปาร์ตี้ เธอชอบอยู่บ้านเล่นไวโอลินและคอมพิวเตอร์ เธอเป็นเด็กสาวที่สดใสและเธอมองโลกในแง่ดี เธอเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ต เธอชอบพูดคุยกับผู้คนที่เธอพบที่โลกออนไลน์ และเธอได้เป็นเพื่อนกับคนบนโลกออนไลน์บางคน เธอมีเพื่อนสนิทอยู่แค่ไม่กี่คน หลังเลิกเรียนในวันที่ 11 เมษายน ปี 2016 เธอได้ส่งข้อความหาซาน่าเพื่อนสนิทของเธอ เธอขอให้ซาน่าไปธนาคารเพื่อถอนเงินเป็นเพื่อนเธอ แต่ซาน่าปฏิเสธ ซาน่าบอกว่าเวลานั้นธนาคารน่าจะปิดแล้ว ในเช้าวันที่ 12 เมษายน มิเคลาส่งข้อความหาซาน่าอีกครั้ง โดยเธอขอให้ซาน่านั่งรถไปธนาคารเป็นเพื่อนเธอ แต่ซาน่าปฏิเสธอีกครั้ง โดยซาน่าบอกว่าตอนนั้นเป็นเวลา 7 โมงกว่า ธนาคารน่าจะยังไม่เปิด ในเช้าวันนั้นคุณยายของมิเคลาขับรถไปส่งเธอที่โรงเรียนเหมือนทุกๆวัน เธอมาถึงโรงเรียนเวลาประมาณ 8 โมง 10 นาที หลังจากนั้นเธอได้เดินไปที่ตู้ล็อกเกอร์ของเธอ เธอค้นหาของบางอย่าง จากนั้นเธอได้เดินออกจากโรงเรียนทางประตูหลังในเวลา 8 โมง 26 นาที จากนั้นเธอได้เดินทางไปยังโรงรับจำนำ เมื่อไปถึงเธอพยายามจำนำแหวนสองวง แต่ไม่สำเร็จ เจ้าหน้าที่ไม่รับจำนำแหวนสองวงนั้น เพราะเขาดูว่ามันไม่มีราคา ในระหว่างนั้นเธอได้รับข้อความที่ส่งมาจากแฟนเก่าของเธอ เขาได้ส่งข้อความมาถามเธอว่า ทำไมวันนี้เธอถึงไม่มาโรงเรียน เธอได้ตอบกลับข้อความเขาไปว่าเธอมาทำธุระอยู่อีกเมืองหนึ่ง หลังจากนั้นเธอได้เดินต่อไปที่ธนาคาร เมื่อไปถึงเธอรออยู่หน้าธนาคาร เนื่องจากในเวลานั้นธนาคารยังไม่เปิดทำการ ระหว่างรอธนาคารเปิด เธอคุยโทรศัพท์ไปด้วย แต่จากการตรวจเช็คการใช้โทรศัพท์ของเธอในภายหลัง ไม่มีการโทรเข้าและโทรออกในเวลานั้น แสดงว่าเธอแกล้งทำเป็นคุยโทรศัพท์ จนเมื่อธนาคารเปิด เธอได้เข้าไปถอนเงิน 55 ดอลลาร์ เมื่อได้เงินแล้ว เธอเดินไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอเข้าไปที่ร้านนั้นในเวลา 9:10 นาที เธอซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว และเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ภายในร้าน ท่าทีของเธอปกติ แต่ในบางครั้งเธอดูกระวนกระวายใจ หลังจากนั้นเวลา 9:23 นาที เธอได้เดินออกจากร้านไป โดยเธอยังคงคุยโทรศัพท์ไปด้วย เธอได้เดินไปที่ร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน หลังจากนั้นเธอเดินกลับไปที่ร้านอาหารร้านเดิมอีกครั้ง ภาพจากกล้องวงจรปิด เหมือนเธอกำลังคุยโทรศัพท์กับใครอยู่ แต่จากการตรวจเช็คของเจ้าหน้าที่ตำรวจในภายหลัง ไม่มีสายเรียกเข้าหรือการโทรออกในขณะนั้น เธอยังคงนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่เดิม และเธอคอยมองออกไปนอกหน้าต่างร้านอยู่หลายครั้ง เธอมีท่าทีกระวนกระวายใจ เหมือนเธอจะรอใครสักคน เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเธอน่าจะนัดพบใครบางคน หลังจากนั้นเธอได้ส่งข้อความหาเพื่อนคนหนึ่ง เธอได้เขียนไปว่า ฉันต้องการขอความช่วยเหลือ แต่อีก 20 นาทีต่อมา เธอได้ส่งข้อความกลับไปใหม่ว่า ไม่เป็นไร ฉันคิดออกแล้ว จริงๆ แล้วโทรศัพท์ของเพื่อนคนนั้น เธอลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน เธอจึงไม่เห็นข้อความของมิเคล่า จนกระทั่งเธอกลับถึงบ้านในช่วงบ่ายของวันนั้น มิเคล่านั่งอยู่ในร้านอาหารนั้นเกือบ1 ชั่วโมง ตลอดเวลาเธอจะส่งข้อความ โทรศัพท์ และมองออกไปนอกร้านตลอด และแน่นอนเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเธอกำลังรอพบใครบางคน และใครก็ตามที่เธอรออยู่ เขาและเธอยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมา จนกระทั่งเวลา 10:43 นาที เธอได้ลุกจากที่นั่งเดินไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั่งอยู่คนเดียว หลังพูดคุยเสร็จ เธอได้เดินออกจากร้านไป และเธอไม่ได้กลับมาที่ร้านอีกเลย ผู้หญิงที่มิเคล่าคุยด้วย เธอได้ให้การกับตำรวจในภายหลังว่า มิเคล่าขอให้เธอช่วยเช่าห้องพักในโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นให้เธอ แต่เธอได้ปฏิเสธคำขอร้องของมิเคล่าไปอย่างสุภาพ หลังจากนั้นมิเคล่าได้เดินออกจากร้านไป เธอเดินไปทางทิศตะวันตก เธอข้ามถนนไป เธอเดินวนไปวนมาอยู่ที่หน้าโรงแรมที่เธอต้องการเช่านั้นถึง2 ครั้ง หลังจากนั้นเธอได้หายไปจากกล้องวงจรปิด ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนระหว่างช่วงเวลา 10:45 นาทีถึงเวลา 11:55 นาทีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เพราะก่อนเที่ยง เธอได้ย้อนกลับไปที่โรงเรียน โดยเธอได้ส่งข้อความหาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เมื่อเวลา 11:35 นาที เธอได้ส่งข้อความหาเพื่อนคนนั้นว่าเจอกันตอนเที่ยง ในขณะนั้นเพื่อนนักเรียน2 คนได้เห็นเธอ พวกเขาจึงถามเธอไปว่า เธอกำลังทำอะไร มิเคล่าได้ตอบเพื่อนไปว่า เธอกำลังจะไปขึ้นรถบัส หลังจากนั้นเธอได้เดินออกจากโรงเรียนไป เชลบีเพื่อนสนิทของมิเคล่าบอกว่า มิเคล่าเคยบอกกับเพื่อนๆหลายครั้งว่าเธออยากจะออกไปจากเมืองนี้ แต่ไม่มีใครสนใจ เพื่อนๆทุกคนต่างคิดว่าเธอพูดเล่น เพราะเธอจะบอกกับเพื่อนๆตลอดว่าเธออยากจะย้ายไปอยู่เมืองที่ใหญ่และดีกว่านี้ เธออยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่เพื่อนๆทุกคนต่างคิดว่านี่อาจเป็นความฝันของเธอ เมื่อเธอโตเป็นผู้ใหญ่และเธออยากไปทำงานและอยู่ที่เมืองอื่น ในคืนก่อนเกิดเหตุ มิเคล่าได้ส่งข้อความหาแฟนเก่า เธอบอกว่าเธอรู้สึกเศร้า และเธออยากไปเที่ยวที่อื่นสักพัก เพื่อนทุกคนต่างรู้ว่าเธออยากออกจากเมืองนี้มาก แต่ไม่คิดว่าเธอจะหายไปแบบนี้ การกลับไปที่โรงเรียนอีกครั้งของเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเธอมีจุดประสงค์อะไร หรือเธอต้องการเข้าไปเห็นโรงเรียนเป็นครั้งสุดท้าย ภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นว่าเธอถือโทรศัพท์อยู่2 เครื่อง แล้วทำไมเธอถึงมีโทรศัพท์ถึง2 เครื่อง ทุกคนในครอบครัวต่างยืนยันว่าเธอมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น และนี่คือภาพสุดท้ายของมิเคล่าก่อนที่เธอจะหายตัวไป แต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เธอถูกพบเห็น เธอได้เดินทางไปที่สถานีรถโดยสาร เมื่อไปถึง เธอได้ถามพนักงานขายตั๋วว่ารถบัสคันต่อไปคือเวลากี่โมง พนักงานได้แจ้งเธอว่ารถจะมาถึงในอีกประมาณ5 ชั่วโมง ดูเหมือนว่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมง เธอจึงเดินไปที่ร้านอาหารที่อยู่ข้างสถานี เธอได้นั่งทานอาหารระหว่างนั้น แต่เวลาประมาณบ่ายโมง เธอได้เดินออกจากสถานีรถบัส และเธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เวลาเกือบบ่าย 2 โมง คุณแม่ของเธอได้ไปรับเธอที่โรงเรียน พวกเขาเพิ่งรู้ว่าเธอไม่ได้เข้าเรียน เธอหายตัวไป ทางครอบครัวทุกคนเริ่มเป็นกังวล เธออยู่ในช่วงวัยรุ่นบางครั้ง วัยของเธอก็ขาดความรอบคอบ เธออาจขาดความยั้งคิดและความรับผิดชอบบางอย่าง เมื่อทุกคนรู้แล้วว่าเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านและที่โรงเรียน พวกเขาเริ่มค้นหาเธอ ทางครอบครัวได้พยายามโทรและส่งข้อความ แต่เธอไม่รับโทรศัพท์ และเธอไม่อ่านข้อความ ทั้งๆที่โทรศัพท์ของเธอยังเปิดเครื่องอยู่ ทางครอบครัวจึงรีบโทรแจ้งความคนหาย ตำรวจเริ่มต้นค้นหาเธอทันที เจ้าหน้าที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด จากโรงเรียนและจากบริเวณโดยรอบเมือง ภาพจากกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่สังเกตได้ว่าเหมือนเธอกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ เธอกำลังรอใครบางคน ท่าทางของเธอดูกระวนกระวายใจและร้อนใจ เพื่อนๆทุกคนที่เห็นวิดีโอของเธอในร้านอาหาร เพื่อนๆต่างบอกว่าเธอไม่เคยสะพายเป้ เหมือนเธอกำลังวางแผนจะออกจากเมืองนี้ แต่เธอไม่ได้ซื้อตั๋วเพื่อขึ้นรถบัส จากการสอบสวนเพื่อนสนิทของเธอ พวกเธอได้ให้การว่า มิเคล่าคุยกับผู้ชายคนหนึ่งในเว็บไซต์ ผู้ชายคนนั้นเขาชื่อคริสโตเฟอร์ เขาอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกันกับพวกเธอ เจ้าหน้าที่ตามหาคริสโตเฟอร์เจออย่างรวดเร็ว พวกเขาได้ค้นบ้านของคริสโตเฟอร์ แต่ไม่เจอมิเคล่า คริสโตเฟอร์ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า พวกเขาทั้งคู่แค่ส่งข้อความคุยกันเท่านั้น แต่จริงๆแล้วพวกเขายังไม่เคยนัดเจอกันจริงๆเลย เจ้าหน้าที่ได้ตรวจเช็คประวัติการใช้อินเทอร์เน็ตของมิเคล่า พบว่าเธอพูดคุยและสนทนากับเพื่อนมากมาย ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเธอน่าจะออกนอกเมืองไปพบใครบางคนที่เธอพูดคุยทางออนไลน์ ทางครอบครัวของเธอยังไม่หมดหวังในการตามหาตัวเธอ มิเคล่าเป็นเด็กหัวอ่อน เธอไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก เธอรักครอบครัวของเธอ แต่วัยรุ่นส่วนใหญ่ถึงแม้จะรักครอบครัว แต่พวกเขาก็มีบางอย่างที่ปกปิดครอบครัวไว้ มิเคล่าเล่นเว็บไซต์หาเพื่อนจำนวนมาก และจำนวนหลายเว็บไซต์ เธอพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา ผู้คนแปลกหน้าหลายคนบนเว็บไซต์ที่เธอพูดคุยด้วยนั้น บางคนไม่ได้ระบุชื่อจริงในการเล่นเว็บไซต์ เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าผู้คนในเว็บไซต์บางคนที่เธอคุยด้วยได้พูดโน้มน้าวให้เธอไปพบ เพื่อนสนิทของเธอได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 มีใครบางคนส่งช่อดอกไม้มาให้มิเคล่าที่โรงเรียน เธอไม่ได้บอกเพื่อนๆว่าใครเป็นคนส่งดอกไม้นั้นมาให้เธอ ดอกกุหลาบถูกบรรจุอยู่ในกล่องอย่างสวยงาม บ่งบอกว่าเป็นการสั่งซื้อทางออนไลน์ เพราะร้านดอกไม้ในเมืองนี้จะไม่จัดส่งดอกไม้แบบนี้ บ่งบอกได้ว่าคนที่ส่งดอกไม้มาให้เธอ เขาน่าจะอยู่อีกเมืองหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน แม่ของเธอได้บอกช่วงหนึ่งว่า ถ้าเธอต้องการไปใช้ชีวิตที่อื่น แล้วทำไมเธอถึงไม่เอาเงินเก็บของเธอไปด้วย มิเคล่ามีเงินสดที่เธอเก็บสะสมไว้ทุกเดือนอยู่ในห้องนอนของเธอ ซึ่งมันเป็นเงินสดจำนวนมาก เธอสามารถนำเงินจำนวนนี้ไปใช้ชีวิตที่อื่นได้สักพักใหญ่ แต่เธอไม่ได้นำเงินจำนวนนี้ไปด้วย เงินจำนวนนั้นยังอยู่ในห้องนอนของเธอ ทางครอบครัวของเธอได้ตั้งเงินรางวัล 50,000 ดอลลาร์สำหรับใครก็ตามที่สามารถให้เบาะแส หรือใครก็ตามที่พบเห็นเธอ แม่ของมิเคลาเป็นกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าลูกสาวของเธออาจถูกล่อลวงโดยพวกค้ามนุษย์ แต่ข้อมูลนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะไม่มีใครเคยพบเบาะแสของเธออีกเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน ใครใจต่ำกระทำชั่วก็ตัวเขา ทำใจเราให้สูงไว้ไม่หวั่นไหว เขานินทาอิจฉาบ้างช่างปะไร ทำดีไปใจเราสุขเขาทุกข์เอง